สวัสดีครับ พบกับ EP ที่ 2 ของเส้นทางรวยที่คุณสามารถเลือกเองได้ ที่คุณสามารถทำเองได้ ก่อนอื่นต้องกราบขออภัยก่อนนะครับว่าจาก EP 1 มา EP 2 เนี่ยใช้เวลา 2 สัปดาห์ ความจริงแล้วผมตั้งใจที่จะทำสัปดาห์ละ 1 คลิปนะก็ประมาณวันจันทร์วันอังคารประมาณนี้แหละนะก็พยายามที่จะทำให้ได้นะฮะเพราะว่าเราก็เห็นว่าในช่วงนี้เนี่ยมันเป็นโอกาสจริงๆ เป็นโอกาสของตลาดนะเป็นโอกาสของตลาดหุ้น และหลายคนที่รู้จักผมอยู่แล้ว และหลายคนก็อาจจะไม่รู้จัก และหลายคนเนี่ยอาจจะเพิ่งเริ่มมาทำความรู้จักกันนะครับ และหลายคนอาจจะติดตามกันมานานแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้รู้จักกันจริงๆจังๆนะครับ และหลายคนเพิ่งที่จะเริ่มทำอะไรกับผมมาเมื่อกลางปีตั้งแต่กลางปีที่แล้วจนกระทั่งถึงปัจจุบัน และหลายคนอาจจะเห็นว่ามันเริ่มดีขึ้นนะ ถูกไหมฮะ มันเริ่มดีขึ้น และหลายคนในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยที่เคยตามก็อาจจะเห็นว่าไม่เห็นจะได้เรื่องได้ราวเลยนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าหลายๆคนที่ไม่รู้จัก ผมจะเล่าให้ฟังสั้นๆแล้วกัน ว่าผมเนี่ยเป็นเด็กสลัมมาก่อน ผมเริ่มต้นในตลาดหุ้นเนี่ยด้วยเงินเพียงแค่ 50,000 บาท จนกระทั่งมันมีเงินหลายล้าน มีเงินไปเที่ยวต่างประเทศ มีเงินซื้อของใช้แบรนด์เนม หลุยส์วิตตอง แอร์เมส นะครับ ใช้ของดี ซื้อรถเงินสดนะครับ ซึ่งผมว่าหลายๆท่านเนี่ยก็อยากจะทำในช่วงพีคๆอ่ะอะไรมันก็ได้หมดละครับ แต่พอช่วงล้มสิ เป็นล้มที่ไม่เป็นท่านี่แหละ มันเป็นบทเรียนสำคัญเลยทีเดียว บทเรียนนี้ต้องเรียนท่านผู้ฟัง ท่านผู้ชมทุกท่าน บทเรียนนี้เป็นบทเรียนที่เจ็บแสบมาก และทำให้ผมต้องจมอยู่กับความล้มเหลวเนี่ยถึง 3 ปีกว่า 3 ปีกว่านะ 3 ปีกว่า จนกระทั่งปีที่แล้วเนี่ย ผมเริ่มคิดว่าถ้าผมไม่ลุกเนี่ย ผมจะลุกไม่ได้ละ และการลุกขึ้นมาในครั้งนั้นนะ เมื่อปีที่แล้วเนี่ยนะครับ เป็นการลุกในช่วงที่ Set Index เนี่ยอยู่ในระดับสูงมาก 1,600 1,700 จุด สูงนะฮะ คือสูงมาก ลุกขึ้นมาในช่วงนั้นเนี่ย เป็นช่วงที่ timing ไม่ใช่ จังหวะโอกาสก็ไม่ใช่ อะไรหลายๆอย่างเนี่ยไม่ใช่เลย มันก็เลยทำให้ยังยากลำบากสักนิดหนึ่ง แต่ปีนี้ไม่ใช่ครับ ปีนี้มีโควิด-19 ถ้าใครที่ฟังในรายการวิทยุ ฟังผมพูดเนี่ย ผมบอกว่า เฮ้ย เวลานี้แหละ ผมชอบ ช่วงเวลาแบบนี้แหละ ผมชอบ ชอบมากๆ เพราะว่ามันเป็นโอกาสที่จะทำให้เรากลับคืน มันเป็นโอกาสให้เรากลับอีกครั้งหนึ่งมันเป็นโอกาสที่ทำให้เรายืนได้อีกครั้งหนึ่งผมก็เลย คิดมาตั้งนานว่าผมจะทำคลิปเรื่องอะไรดีโจทั้งมาคิดได้ว่าอ้าวนะเส้นทางรวยที่ทุกคนนั้นสามารถสร้างได้ด้วยตัวเองทำได้ด้วยตัวเองทำด้วยตัวคุณเองเลยถ้าคุณทำวันนี้ นะครับคุณไม่ต้องตามผมก็ได้คุณฟังไปแล้วคุณไม่ต้องคุณอยากจะตามใครก็ได้ ไม่จำเป็นต้องมาตามผม นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณตามผมเนี่ยคุณก็ต้องทำใจไว้ด้วยนะ ไม่มีวิชาการ ไม่มีอะไรเลยนะครับ นอกจากการปฏิบัติล้วนๆเลย ความเป็นจริงล้วนๆสู้กันเลยซึ่งหน้าเนี่ยแหละแต่ว่าการสู้ของผมในครั้งนี้เนี่ยไม่เหมือนครั้งที่แล้ว ครั้งนั้นเนี่ยนะ ผมถือว่าผมพลาดหลายอย่างเป็นบทเรียนที่เจ็บแสบมาก แต่ครั้งนี้เนี่ย ผมมาด้วยวิธีคิดใหม่ โมเดลใหม่ หลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยใหม่หมด ครั้งที่แล้วที่ผมพลาดเพราะผมเชื่อคนอื่น ครั้งนี้ผมไม่เชื่อใคร เชื่อตัวเอง เชื่อสิ่งที่ตัวเองคิดเพราะอะไรครับผมอยู่กับ วงการนี้มาเนี่ย20 กว่าปี กว่า20 ปี รู้เห็นมาหมดเลย รู้เห็นทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเชื่อตัวเอง ต้องเชื่อในสิ่งที่ตัวเองคิด นะครับ ไม่ใช่ว่าไปเชื่อคนอื่น คราวที่แล้วเนี่ยผมพลาดเพราะไปเชื่อคนอื่น เพราะไปเชื่อกับการที่เขาบอกว่า คุณตันเก่ง คนนั้นเก่งขอโทษต้องเอ่ยนามนะครับ ก็เขาบอกคนนั้นคนนี้คนนั้นเก่งคนนี้เก่ง คนนั้นจะต้องสามารถทำอย่างนี้ได้คุณจะต้องสามารถฟื้นตรงนี้ได้สามารถทำนี้ได้ ไม่เป็นความจริงครับ ในโลกของความเป็นจริงเนี่ยไม่มีใครเก่งทุกอย่าง ในโลกของความเป็นจริงเนี่ย ในบางธุรกิจถ้ามันเกิด disruption ปรับตัวไม่ได้ตายฮะ ตายอย่างเดียวเหมือนแบงก์อ่ะคุณไปดูแบงก์นี่ 2-3 ปีมานี้ธุรกิจแบงก์เป็นยังไงครับเจอ disruption เทคโนโลยีเข้ามา แบงก์ณเวลานี้นะครับยังไม่ฟื้นเลยนะครับ บอกได้เลยเนี่ยแบงก์นี่ยังไม่ฟื้นเลยนะฮะ อนาคต คุณจะได้เห็นแบงก์เนี่ยธุรกิจแบงก์เนี่ย ไปอยู่บนตู้บุญเติม ตู้บุญเติมคุณเห็นไหมตู้สีส้มๆอ่ะอยู่ตามเซเว่นน่ะ คุณดูนะ คุณดูดีๆนะ คุณจะได้เห็นธุรกิจแบงก์เนี่ยไปอยู่บนตู้บุญเติมวันนี้ผมเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยเห็นแล้ว หลายท่านได้เห็นแล้ว คุณฝากถอน บนตู้บุญเติมได้ในอนาคตเนี่ย คุณเปิดบัญชีที่ตู้บุญเติมได้อะ ทุกวันนี้เนี่ยคุณยังสามารถซื้อซิมที่ตู้บุญเติมได้เลย นี่มันคือการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี และธุรกิจใดก็ตามที่เปลี่ยนแปลงไม่ทันเนี่ย ตายครับ แม้กระทั่งแบงค์เนี่ยยังไม่ฟื้นเลย แต่ถามว่าแบงค์จะเจ๊งไหมไม่เจ๊งหรอกครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาสามารถที่จะปรับตัวได้ รับกับเทคโนโลยีใหม่ได้ เขาก็จะกลับมาเหมือนเดิม เพียงแต่ว่า 2-3 ปีนี้เนี่ยยังไม่ใช่ แต่ถามว่าวันนี้ถ้าเกิดคุณบอกว่า คุณเป็นนักลงทุน คุณอยากจะลงทุนในหุ้นแบงค์เนี่ย เป็นโอกาสของคุณหรือยัง ผมก็อยากจะบอกว่า เฮ้ย มันก็ยังไม่ได้ชัดเจนขนาดนั้นนะ แต่ถามว่าวันนี้เนี่ยเรามีโอกาสเรามีธุรกิจอะไรที่เราสามารถลงทุนได้ ถ้าเกิดว่าเราเข้ามาในตลาดหุ้นแล้วเนี่ย เราสามารถลงทุนในธุรกิจนั้นจนกระทั่งทำให้เราสามารถลืมตาอ้าปากได้ ธุรกิจนั้นเนี่ยสามารถเป็นเครื่องจักร ผลิตเงินให้คุณจำนวนมหาศาลได้ คุณจะเอาไหม ผมถามคุณว่าคุณจะเอาไหม มันแล้วแต่คุณนะว่าคุณจะต้องตัดสินใจเองนะครับ และผมบอกอย่างหนึ่งนะ ปัจจุบันเนี่ยภายใต้วิกฤตที่เกิดขึ้นณปัจจุบันนี้ ปรากฏว่ามีแก๊งแชร์ลูกโซ่ผุดขึ้นมาครับ หลายๆคนเนี่ยผมเห็นแล้วนะครับ หลายๆคนเนี่ย ไม่รู้และเข้าใจผิด คนพวกนี้เนี่ย จะแอบอ้างเอาบทความข้อความอะไรก็ตามที่อยู่ในตลาดหุ้นที่เขาพูดในตลาดหุ้นที่เป็นเทรนด์ในตลาดหุ้นเนี่ยเอาไปใช้หลอกลวงชาวบ้าน แล้วก็ใช้ไปคัดลอกข้อความบางข้อความมาแล้วก็ มาบอกว่า เอ้ยอันนั้นดีอันนี้ดี ประมาณนั้น ผมถามหน่อยเลยนะฮะว่า คุณไปเชื่อเขาได้อย่างไร ทั้งที่ในแง่ของความเป็นจริงแล้ว มันเป็นไปไม่ได้เลย มันเป็นไปไม่ได้เลยคุณไม่สามารถร่ำรวยในแบบที่คุณกำลังทำกันอยู่เลยครับไม่มีทางมันคือแชร์ลูกโซ่ประเภทแบบว่าจ่ายปันผลทุกๆสัปดาห์สัปดาห์ละ 5% เนี่ย ความเป็นจริงไม่มีในโลกนี้ไม่มีครับ ย้ำเลยไม่มี ไม่มีทางเป็นไปได้ ถ้าเกิดว่าใครที่คิดว่าเป็นไปได้มาดูกัน และผมจะไม่สมน้ำหน้าคุณนะ ถ้าเกิดว่า บังเอิญเนี่ย มันมีปัญหาขึ้นมา เพราะอะไรครับเพราะว่า ถึงเวลานั้นเนี่ยคุณต้องเรียนรู้ด้วยตัวคุณเอง คุณต้องเรียนรู้ด้วยตัวคุณเอง คุณต้องบาดเจ็บด้วยตัวคุณเองครับ แต่ผมก็เสียดายนะ เสียดายโอกาส เสียดายเงินของคุณที่คุณเอาไปลง เยอะครับ วันนี้ผมเห็นเยอะมาก อันเนี้ยหลายๆคนอาจจะบอกว่า ก็นี่ไง เส้นทางรวยที่ฉันสร้างฉันเอง แกเป็นใคร แกไม่ต้องมายุ่งกับฉัน เรามาดูกันว่าเส้นทางของคุณเนี่ย ที่คุณทำอยู่ณวันนี้ กับเส้นทางที่ผมกำลังบอกคุณณเวลานี้เนี่ย ใครจะยั่งยืนมากกว่ากัน ลองดูนะครับ
สนับสนุนโดย สถานีบริการน้ำมันพีที เติมน้ำมันสดใหม่ เติมน้ำมันพีที